สบายดี มื้อนี้มาพบกับน้องเก เกสรสาวภูไทเนาะทุกคน มื้อนี้กะคือวันที่ 26 แล้ว วันที่ 26 เดือน 8 เนาะ กะมาเลาะตลาด เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเบิ่งว่าเฮาแบบใช้จ่ายหั้นนะ กินอยู่ หรือว่าใช้เงินมื้อนี้หมดเท่าใดเนาะทุกคน นี่ก็ตื่นนอนมา เฮาก็ได้มาตลาด เพราะว่าอยู่ในเมืองเฮาบ่ได้มีแนวหาเนาะทุกคน นี่มาฮอดตลาดดงเห็นแล้ว สิ่งแรกที่ซื้อนี่ก็คือซี้น ซี้นงัวเนาะพี่น้อง โลหนึ่งค่ะ 130,000 130,000 กีบ แต่ว่าเฮาเอาเครื่องในมัน แบบเอาพีเอาที่เหลือนำละ เพิ่นว่า 150,000 เฮาก็เลยแบบเอา 150,000 เลย ก็พอดี 250 บาทเนาะทุกคน หมดไปแล้ว นี่ วันนี้เฮาสิแบบเฮ็ดเมนูตอนเช้า แล้วก็อันนี้ 50,000 อย่าไปซื้อผักกินกับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้พีเหลือแน่ ว่าจะเฮ็ดซอยจุเนาะทุกคน ยามเช้าเพราะว่ามีแนวกินเด้ เฮาก็คิดว่าต้องมาซื้อพีเหลือ นี่ก็ได้มาแล้ว นี่ เนื้องัวค่ะ เดี๋ยวพาไปเลาะนำเดียวเนาะพี่น้อง ข้างหลังเพิ่นมาส่งปลานิลนี่ มาส่งปลานิลเนาะพี่น้อง ไป เฮาไปเบิ่งนำเดียว เกก็คือแบบตื่นนอนมาแล้วมาเลาะตลาดเนาะ ก็เลยมาซีดๆ เนาะ ขายพ่อแม่ หน่อไม้ต้มบ่ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ดิบ หน่อไม้เอ้อหลายแท้เนาะ หน่อไม้ต้มก็หลายๆ เนาะพี่น้อง อันนี้ขายกล่องเนาะ เริ่มไหม
กล่อง 10,000
กล่อง 10,000 กล่องละ 20 บาท
กล่อง 15 ลูกเอ้ย
กล่อง 15 ก็ได้ อ๋อ นี่ต้ม เอากล่องเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวกล่องนี้เนี่ย สองกล่อง 15 แม่นบ่ นี่ ตัวนี้ ก็ตัวนั้นก็ได้ อันเดียวกันบ่ อ๋อ อ๋อ เจ้าเดียวค่ะเลยนะ เอาตัวนั้น ตัวนี้ก็ได้ ใส่กับกล่องน้อยก็ได้เด้อ ตัวใหญ่กับตัวนี้เอา 15 เนาะ อันนี้ก็ซื้อตัวที่สองเนาะทุกคน แบบซื้อแบบประหยัดแล้ว
มันหลายคน
อย่าปนกันก็ปนบ่ได้เนาะแม่ ก็เลยว่าบ่ได้เอาซะ บ่ฮู้ว่าคาเลอเด้ อย่าซอยอยู่ มื้อหน้าก็จังซอย บ่ฮอดดอก 100 ปีก็ตุยก็แล้วเว้ย 50,000 ทางนี้เพิ่นมาเลาะซื้อหน่อไม้ต้มคือดี
สามกองเช้าก็ขายมาซื้อเด้อซื้อซอยมา
สามกองซาวได้ทางนี้ก็มี นี่ได้กินกับอันนี้เนาะทุกคนสิปิ้งกินกับแจ่วเพิ่นว่าสิเฮ็ดซอยจุ๊หั้นนะ เพิ่นก็เอิ้นซอยจุ๊ถ้าเอาเงินทอนอยู่เด้เจ๊กะ ทอน 35นี่เงินทอน มาตลาดแต่เช้า
หน่อไม้ดิบกับทง
ขอบใจเด้อ
เจาะแก้ว
เอาเพิ่นนี่
ตะฝากตะเรียวนะ
ว้าวมีแต่หน่อไม้พี่น้องทุกคนหลายแฮงเลย ว่าหน่อไม้หลายอันนี้เนาะ
สามกองเศร้าค่ะ
ไปเสิร์ฟก็มีแต่หน่อไม้ อ๋ออันนี้ก็หน่อไม้ แต่หน่อไม้พี่น้อง แนวกินบ้านเฮาอันนั้นเพิ่นเป็นก่อยเด้ อันนี้สิมีแต่ตอนเช้า อันนี้ขายนะเลิก
จะได้มาสมบูรณ์เลยเจ๊
ขายนะเลิกสมบูรณ์นะ หน่วย 5,000บ่ อ๋อเพิ่นสิย่อนก็สิย่อนเยอะ
นี่ทุกอย่าง
หน่วย 5,000หมดบ่ หน่อไม้ต้มนี่ก็ทางนี้ก็สองกล่อง 15คือกันเนาะ อันนี้ก้อยแม่นบ่
โดยโดยโดย
กล่องเท่าไหร่นะ
กล่อง 10
กล่อง
ไม่นะสามกล่อง 20,000 ก็ขาย
สามกล่อง 20 มาอันนี้เด้
มาเข่งอะนะ
มันกินแล้วเลยเนาะ เก็บบ่ค่อยได้กิน อันเพิ่นขายยามเช้า อันนี้ต้มเครื่องใน ถุง 10,000 เนาะ แม่นบ่ ถุง 10 หรือถุง 20 อ๋อ ถุง 10,000 ราคาสาหัสสาหัสเนาะ ผู้สาวขายนี่ได้ขายดีอยู่บ่
ขายดีอยู่
ขายแล้วบ่ ปลาแดกแซ่บอันนี้เนาะ ตำมะฮอมมะฮุ่งพี่น้อง เพิ่นขาย เออ ปลาแดกตำโน่ ปลาแดกลาวอันนี้ นี่ปลาแดกเพิ่นก็สิจ้างขายแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเลาะซื้อผักอยู่ข้างในก่อน ข้างในตลาด กล้องเก๋ก็ว่าผักไปเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ขายเนื้อ แนะนำมาเด้อทุกคน คันมาซื้อเนื้อก็มาซื้อยามเช้าเนาะ เพราะมันจั่งบ่มีแบบแมงวอกแมงวันที่เลยตอมหลาย คันสายๆ มานี่บ่ค่อยเป็นตาซื้อปานใด อันนี้ซี้นโง่คือกัน โลเท่าไหร่อันนี้ 130,000 โลหนึ่งส่ำกันเนาะ 130,000 อันนี้ก็ซี้นโง่คือกัน
ຊີ້ນງົວງາມຊື້ບໍ່?
ທາງເນີຕະຫຼາດ ເກກໍມາເລາະຜູ້ດຽວເກ ແຕ່ລະມື້ ຊິມາຊື້ຜັກເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ເລາະເບິ່ງກ່ອນ ຜັກເສີມ ຜັກຫອມ ຜັກອີເລີດ ອັນນີ້ຂາຍເຂົ້າປຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ ເອົາເທົ່າໃດເນາະ? 5,000 10,000 ບໍ່?
ບໍ່ ໂອ້ ໂຊນເຂົ້າປຸ້ນກໍຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈັກກິໂລນີ້?
ໂລເທົ່າໃດອັນນີ້?
15,000 ກີບ.
ໂລ 15 ບໍ່?
ຊື້ຫຼາຍກະຫຼຸດໃຫ້
ງາມເນາະ ບີບເອງບໍ່?
ໂດຍ.
ໄວ້ເທື່ອໜ້າຢ່າເຮັດອັນ ພໍເຮັດພັນຈັ່ງຊື້ຊ່ອຍເດີ.
ໂອ້ຍ ດີໃຈເດ້ ກະດຽວຊິຊື້
ໄດ້ລະຫັ້ນນະ ໄດ້ແນວກິນຍາມເຊົ້າແລ້ວ. ແມ່ຄ້າຄືເປັນຕາຮັກແທ້ ຂາຍເຂົ້າປຸ້ນບໍ່? ຂາຍດີຢູ່ບໍ່ແຕ່ລະມື້?
ກໍບໍ່ປານໃດ ຊ່ວງນີ້ຝົນຕົກ.
ຄົນບໍ່ຄ່ອຍມາເນາະ. ນີ້ເຂົ້າປຸ້ນ ຊື້ມາຊື້ໄດ້ເດີທຸກຄົນ ເພື່ອມາດົງເຫັນ.
ໄດ້ຫຍັງ?
ນີ້ ມາໂຊນທາງໃນກ້ອງກໍບໍ່ແຈ້ງເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍແຈ້ງປານໃດ. ອັນນີ້ກໍສຸດລະໂຊນຂອງກິນ ຊິເລາະກັບກ່ອນ. ທາງນີ້ປາແດກ ສະຕໍເບີຣີ ຂາຍໄຂ່. ດຽວເກຊິໄປຊື້ຜັກອີເລີດກ່ອນ. ນີ້ເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ທາງນີ້ເຄື່ອງຂາຍທົ່ວໄປ. ຂໍກັບສາລີ ອັນນີ້ແນວກິນສຸກເນາະ. ເລາະເບິ່ງກັນເດີ ແນວກິນສຸກ ກ້ອຍລາບ ສົ້ມຜັກ ອັນນີ້ສົ້ມຜັກ ອັນນີ້ກໍສົ້ມຜັກຄືດຽວ. ອັນນີ້ໄຂ່ຈ້າມ ບ້ານເກເອີ້ນ. ມີແຕ່ໂຊນຂອງກິນທັງນັ້ນເລີຍ. ນະຄະ ຊື້ຜັກອີເລີດແດ່ ມາເທົ່າເລີ. ໂອ້ຍ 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 ໂອ້ຍ
ເອົາເທົ່າໃດລູກ?
ເບິ່ງກ່ອນເດີ ເບິ່ງກ່ອນ.
ແນວກິນກໍຫຼາກຫຼາຍເຕີບເນາະ.
ເຮັດວຽກບໍ່?
ເຮັດບໍ່ ກິນອັນນີ້ກໍຊື້ຊອຍຈຸນີ້ທຸກຄົນ. ບ້ານເກເອີ້ນຜັກອີເລີດເດີນີ້ເດີ. ຄຸ້ມເລີຍພີ່ນ້ອງ ມັດ 3000 ມັດ 5 ບາດ. ພໍຊື້ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍເຕີບ. ເອົາມັດໜຶ່ງ.
3000.
ເອົາມັດໜຶ່ງ.
ຢ່າງອື່ນເດ້ລູກ?
ບໍ່.
ສະຫຼັດເດ້ ສະຫຼັດກັບເສີມ. ໄດ້ຊິຍັງເທົ່ານີ້.
ເອົາ 5000 ເດີ. ຜັກເສີມເນາະທຸກຄົນ.
8,000 ລູກ.
ຂາຍແປດ ທັງໝົດ 8000 ບໍ່? ໄດ້ແລ້ວ 8000 ກີບ. ນີ້ໄດ້ຜັກເສີມກັບຜັກອັນນີ້ ຜັກອີເລີດ. ຂອບໃຈເດີ. ມືດຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄປຊື້ຜັກບົ້ງຫອມກ່ອນມັນ ໜ້າກະຊີດເນາະ ເກຕື່ນມາແລ້ວມາເລີຍນະນີ້ທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍມີປີ້ງເຄື່ອງໃນ. ອັນນີ້ຂາຍໄມ້ເທົ່າໃດແມ່ຄ້າ? 10,000 ບໍ່? ເຄື່ອງໃນເນາະ ມີປານຳ. ຂອບໃຈແມ່ຄ້າເດີ.
ຊື້ປີ້ງໄກ່ເດີ ປີ້ງໄກ່ແຊບເດີ.
ອັນນີ້ຕັບບໍ່?
ປີ້ງຕັບໄກ່ ຕັບ
ຕັບໄກ່ ຕັບໝູ
ປີ້ງໝູ ປີ້ງໄກ່ ຊີ້ນແຫ້ງ.
ໂດຍ ຢ່າເບິດແລ້ວເດ້ເນາະ ຂາຍດີ.
ຂາຍດີ ຂາຍດີເນາະ ຕົ້ມ
ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ກໍຢ່າເບິດແລ້ວຝັ່ງນີ້ ທາງພຸ້ນຍັງເຕັມຢູ່.
ທາງພຸ້ນນະ.
ຂາຍດີທາງນີ້ເນາະ. ທາງພຸ້ນຍັງຫຼາຍຢູ່ ຄົນຂາຍຫຼາຍເດ້ທາງພຸ້ນນະ. ນີ້ ດຽວໄປຊື້ຜັກບົວຜັກຫອມແລ້ວກະກັບແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ໃນງົບນີ້ເຫຼືອເງິນ 25,000.
ຜັກຄືຜັກເດີ.
ມາເທົ່າໃດນະ?
ຜັກຫອມກໍ 5,000 ນະ.
ກ່ອງໜຶ່ງ 5,000 ບໍ? ກ່ອງ ເປັນກ່ອງໃຫຍ່ ເອົາກ່ອງໜຶ່ງ.
ເອົາກ່ອງໃດ? ກ່ອງນີ້ບໍ?
ນີ້ໆໆ ກ່ອງນີ້. ນີ້ ມາຊື້ຜັກແລ້ວ 5,000.
ອັນນີ້ກໍກ່ອງ
ເຫຼືອເງິນສົດ 2,000.
ຜັກບົ້ງ ກ່ອງ 5,000 ຄືກັນ.
ບໍ່ເອົາດອກ ເອົາບໍ່ເນາະ ບໍ່ເອົາ <laughs> ເອົາບໍ່ດອກ ບໍ່ເອົາດອກ ເອົາກໍໄດ້ຊານາ ເອົາກ່ອງໜຶ່ງຜັກບົ້ງ. ນີ້ ຕົວນັ້ນກໍໄດ້ ໂດຍ ເຈົ້າປູກເອງບໍ່ແມ່?
ແມ່ນ ປູກເອງ.
ขายเล่บ่มื้อเช้าขายกล่องเท่าเลยนะ
เออขายเล่เลยเห็นเป็นกล่อง <laughs> อยากเมื่อเลยซ้ายล่ะ
มาแต่ทางเลือซะ
นี่นะดอกกิโลนะ
เออ
บ่ได้ใกล้ดอกเพื่อน
ผักบง เต็มถุงเลยเนาะ ปกติก็มัดห้าบ่
เออเห็นมันขายดีอีกอะ มัด2,000 3,500
อืม
ใส่น้ำกันเนาะตัวนี้กันเนาะ
ใส่ผักหอมผักบงใส่นำกันก็ได้ กับซื้อส้มโอให้เจยอน
ทอน 10,000
หิ้วก็บ่ถึงนะขอบใจอันฟ้าอันอะฟ้าจับให้แหน่ เอากินฮะ แล้วสิมาซื้อพี่ละอีทุกคน เบิ่งก่อนเด้อสิได้แนวซื้อบ่
50ก็ยังพอซื้อ
นี่พี่น้องแล้วก็มาซื้อมะเพ็ดก่อนเด้อ กล่อง10,000 20 บาทค่ะ เอากล่องส้นนี่
ชนแล้วตัวนี้นะลูก
อืม พอดีเลยอันนี้ <coughs> พอดีใส่งบเป็นเลยดิพี่น้อง เอ้าหล่นแล้วเด้อแม่แต่เจ้าจับเอาเด้อสักค่อยยื้อบ่น้อย ฝาสอนให้แน่ <laughs> สอนใส่มือนะ
กล้องเท่าไรนี่ ก็10,000
ขอบใจแล้ว
โอ้จะไหวนี่ปลาครับ เตะใหม่ กล้องหาพันสาวซอยแน่
อ๋อเป็นกล่องทั้งหมดเนาะ กล่อง5,000ทั้งหมดบ่
โดยกล้องหาพันหมด ซอยแน่ซอยแน่
5,000เด้อมีแต่ผักเนาะทางนี้
มาในแม่ซื้อซอยในแม่ซาซองพระซองหมัดหานะ
ได้แล้ว
ผักบัวแดงผักบัวงามได้อค่ะ
จ้า
ข้าวทองได้บ่เอาบ่
อืม มีแต่ซ่อนผักเนาะพี่น้อง อืม แล้วแหละบัดนี้สิเสียค่าจอดรถปกติเพิ่นสิเก็บ3,000เดะเหลือเงินแต่2,000สิเหลือเนาะรถเราคันเลอวะ น่าจะเป็นคันนี้แล้วพี่น้อง นี่ คันนี้แหละ ฮึบแล้วเพิ่นก็มาเก็บปี้นำนี่เพิ่นมาเก็บนำล่ะ <laughs> เท่านี้ได้บ่ เอาพี่ง้อโอนหรือว่าเขาโอนอีกซื้อพอดีเลยปกติเก็บ3,000เลยเนาะ ขอบใจเด้อ
แห้งบ่อยากมาซ้ำ แบ็คให้มาส่ง
กลับบ้านกันเนาะพี่น้อง ทุกคนตอนนี้น้องเกดก็มาฮอดเฮือนแล้วเด้อนี่ก็ หมดงบไป300 บาทหรือว่าเป็นเงินกีบก็200,000พอดีพอดีเลยเนาะพี่น้องเอามาเมื่อกี้ก็พอดี อันค่าจอดรถแล้วก็มาฮอดเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า ในงบ300นี่นะเราได้เครื่องหลายบ่ได้เก็บสิยก ขึ้นเพื่อเบิ่ง นี่เนาะ ส่วนหลายสิได้ผักเนาะทุกคน ถืก อันนี้เพิ่นเยอะเมื่อแล้วก็เลยได้ถืก งบ 300 ประมาณนี้เนาะ นี่แนวกินเฮา อันนี้น่าสิได้ประมาณคาบหนึ่งเนาะ เพราะว่าข้าวของก็เยอะแพงอยู่ในบ้านเฮากันเนาะ อยู่ในนั่นแน่ มันบ่มีปัญหาอยู่หากินนี่ พริก แล้วก็ผักเนาะทุกคน แล้วไปหน่อไม้ต้มมากินกับซอยจุเด้ทุกคนนะ เดี๋ยวปิ้งก่อน ปิ้งแล้วก็เฮ็ดแจ่วกินกับ แล้วกินกับผัก เพิ่นเอิ้นว่าซอยจุเนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ไปตลาดในงบ 300 บาท ได้เครื่องของมากินประมาณนี้ แล้วก็ข้าวของก็ราคาประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน คันผู้เริ่มมักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กินนะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ บ๊ายบาย